ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ลุ้นรักนัดบอดจ้า ตามไปดูกันเลยนะจ้าทุกคนจะเป็นยังไง อืม พี่ ทำงานมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ ขอเบอร์ก็ไม่ให้ ขอหน่อยสิพี่ นะนะนะขอเบอร์หน่อย <sighs> ไม่ให้ พี่ทำไมใจร้ายจังอ่ะ ขอเบอร์หน่อยสิ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ให้ เงียบปากไปเลย เฮ้ย ไม่ให้ก็ไม่ให้ ระหว่างนั้นนางเอกก็เดินมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อ พนักงานสาวของเราก็ยังจะไม่หยุดตื้อพระเอก เธอจึงพูดออกไปว่า พี่ วันนี้เลิกงานแล้วอะไปกินบะหมี่ห้องฉันไหม ฉันต้มบะหมี่อร่อยมากเลย ไปไหมไปไหม ที่บ้านน่ะพ่อกับแม่ไม่อยู่ด้วยนะ พนักงานสาวของเราก็อ่อยพระเอกสุดฤทธิ์สุดเดช เธอก็อ้างไปต่างๆนานา เพราะเธอเห็นว่าพระเอกนั้นหล่อมาก มาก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  พระเอกของเราก็ตอบกลับไปว่า ถ้าฉันไป จะไม่ได้กินแค่บะหมี่นะ เข้าใจ พระเอกขู่ไปแบบนั้น หวังว่าพนักงานสาวจะหยุดพูด แต่เธอกลับดีใจมากที่ได้ยินพระเอกพูดแบบนั้น ได้เลยจ้า จะกินอะไรก็ได้เลยนะจ๊ะ มีให้หมดทุกอย่างเลย <laughs> โหยดีใจจังเลย ไปนะไปนะไปนะ พระเอกของเรารู้สึกรำคาญมาก จึงตัดบทไปว่า ก็ได้เดี๋ยวฉันจะไปเอง ทุกคำพูดทุกการสนทนา อยู่ในสายตาของนางเอกของเรา นั่นก็คือสาวโบวี่นั่นเอง โอ้โห เจ้าชู้ตัวพ่อเลยนี่นา จะไปกินบะหมี่กัน จุ๊บจับจุ๊บจับกันสองคนเหรอ โอ้โห ซดน้ำซุปกันสุดซาดแน่นอน บ้าหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดอะไรไปเนี่ย โอ้โห คนแบบนี้ฉันไม่มีวันชอบแน่นอน เฮ้ย น่ารังเกียจ ว่าแต่หน้าตาเขาดีมากๆเลยนะเนี่ย ถ้านิสัยดีเหมือนหน้าตา มันคงจะ perfect มากๆเลยเสียดาย เขาถึงบอกว่าทุกอย่างบนโลกนี้ มันต้องมีสองอย่าง นั่นก็คือความไม่ perfect คือความ perfect ความ perfect คือความไม่ perfect โอ้ยฉันประสาทแล้ว โอ้ยช่างมันเถอะนะ ทุกคนอย่าจำเลย ไปซื้อร้านอื่นดีกว่า เหม็นความรัก เฮ้ย ว่าแต่ไม่อยากเข้าเวรเลยอ่ะ ฉันโบวี่ เป็นพยาบาลสาวแสนสวย ในโรงพยาบาลมีพนักงานสองคน ฉันกับเพื่อนสาว เฮ้ย นี่ ฉันลืมซื้อน้ำมาฝากเธอเลยอ่ะ เจอผู้ชายคนหนึ่ง เฮ้ย เจ้าชู้ตัวพ่อเลย ชาตินี้อย่าได้เจอกับผู้ชายแบบนั้นอีกเลย จริงเหรอ เฮ้ย น่าเบื่อนะถ้าเจอผู้ชายแบบนั้นน่ะ จริงสิ ฉันมีพี่ชายด้วยนะ ถ้าเธอเบื่อแล้วก็ไปนัดบอดกับพี่ชายฉันนะ พี่ชายฉันน่ะหล่อขั้นเทพเลย แต่สุภาพบุรุษสุดๆไปเลยนะจะบอกให้ จริงเหรอ จริงสิ แต่ฉันไม่ชอบคนหล่อ ฉันไม่ชอบคนหล่อ คนหล่อนิสัยไม่ดี เธออคติเกินไปแล้ว คนหล่อนิสัยดีเยอะแยะจะตาย เธออย่ามาคิดแบบนั้นเลยนะ ถ้ายังไง ถ้าอยากเจอแล้วก็บอกฉันได้นะ เดี๋ยวฉันจะนัดพี่ชายฉันให้ เพราะช่วงเนี้ยพี่ชายฉันน่ะอยากจะมีเมียมากๆเลย แต่ก็ยังหาผู้หญิงที่ถูกใจไม่ได้ ฉันก็เลยแนะนำเธอไป แต่ว่า เธอชอบได้ไหมเนี่ย โอ้ย ทำไมถึงหล่อขนาดนี้ หล่องัวตายควายล้มเลยอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวสามีฉันจะมารับแล้วทำยังไงดีเนี่ย โอ้ย อยากได้เบอร์จังเลย อยากได้เบอร์จังเลย ศูนย์สอง โอ้ย โบราณมากเลยให้เบอร์บ้าน ศูนย์เก้าสี่ห้าสองสี่สอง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  สนใจไหมจ๊ะ <laughs> บอกไปแล้วเขาคงจะชอบนั่นแหละ ยายตุ้มจิ๋วมีพี่ชายด้วยเหรอเนี่ย และมาจับคู่ให้เราจะให้ไปนัดบอดเหรอ เฮ้ย พักไว้ก่อนเลยดีกว่า นัดบงนัดบอดอะไร ฉันไม่ไปหรอก ฉันต้องหาผู้ชายด้วยตัวของฉันเองเท่านั้น จะว่าไปแล้วนี่ฉันก็ยี่สิบหกแล้วนะ ฮึม ทำงานกลับบ้านกลับบ้านทำงาน ไม่ค่อยได้เจอผู้ชายเลย โอ้โห คนที่เจอเมื่อตอนเช้านี่นา โห หล่อขั้นเทพจริงๆแหละ แต่ดูสิ ผู้หญิงคอเคลียร์อีกแล้วเหรอเนี่ย ว่าไงจ๊ะ โอ้ย อยากกลับบ้านกับเธอจังเลย โอ้ยเมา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  โอ้ยเมาเมาเมา ขอเบอร์หน่อยสิจ๊ะ นี่ แท็กซี่ เฮ้ย ไม่อยากอยู่ ไปดีกว่า เฮ้ย น่าเกลียดจังเลย ผู้ชายแบบนี้ อย่าได้เจอกันอีกเลย จะบอกให้ เน่ ไปคอตกไกลๆไป ฉันเหม็นเหล้าจากเธอ อะไรเนี่ย พ่อหนุ่ม ไปก่อนที่จะโดนอัด อุ้ย จะอัดผู้หญิงเหรอ บ้าจัง เฮ้ย กว่าจะถึงบ้านได้วันนี้ต้องนั่งแท็กซี่เสียไปตั้งสองร้อยโอ้ยสบายตายไม่เป็นไรหรอก โอ้ยเหนื่อยพี่ อยู่บ้านไหมเนี่ย พี่สาวฉัน เป็นผู้หญิงที่สวย ผู้ชายมาจีบเยอะแยะแต่ก็ไม่เอาใครสักคนอยากจะขึ้นคานหรือไงก็ไม่รู้ โอ้ยออกกำลังกาย แขนจะเหลือเท่าไม้จิ้มฟันอยู่แล้วยังจะออกอีกเหรอเนี่ยพี่ทำอะไรอยู่ฮะเนี่ย จะทำอะไรได้ล่ะจ๊ะฉันก็ออกกำลังกายนะสิเธอดูพุงฉันสิดูขาฉันนี่ โอ้โหลมปิวพี่ก็แทบจะเป็นลมอยู่แล้วนะเน่อาบน้ำเสร็จแล้วออกมาหาพี่ด้วยพี่มีเรื่องจะคุยด้วย คุยตอนนี้ไม่ได้เหรอฮะคุยตอนนี้สิไม่เหม็นเต่าไปเลยไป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 โอ้ยพี่บ้า เฮ้ยฉันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นแต่อาจจะมีเชื้อโรคก็ได้เพราะว่าฉันอยู่ เอ่อโรงพยาบาล <laughs> อาบน้ำก่อนก็ได้ ว่าแต่ พี่สาวของฉันน่ะ ทำงานเงินเดือนก็ดีแต่ตอนนี้ตกงานเพราะว่า เฮ้ยไปทะเลาะกับผู้จัดการน่ะสิ ปากคอล้อร้ายจริงๆเลยพี่สาวฉัน ว่าแต่ จริงสิ ใช่แล้วใช่แล้วโอ้ย พี่ต้องพูดเรื่องนี้แน่ๆเลย พี่ พี่ ว่าไง ที่พี่จะพูดคือเรื่องบ้านใช่ไหมอืม เธอก็รู้นี่ ถ้าบ้านเราผ่อนไม่หมดรับรองโดนยึดแน่เดือนหน้า เพราะฉะนั้น เธอรีบไปหาแฟนรวยๆพี่จะบ้าเหรอไงหาแฟนรวยภายในอาทิตย์เดียวโอ้จะบ้าจะบ้าจะบ้า ไม่รู้แหละเธอต้องไปเพราะว่าพี่ เฮ้ยไม่ได้ชอบผู้ชายจริงดิพี่พี่เป็นอะไรนะฮะ พี่เป็น อย่าพูดเลย เธอต้องหาแฟนและแต่งงานกับเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเข้าใจไหม โอ้ยพี่อะไม่ต้องมาพี่ช่วยกันเรามีกันแค่สองคนเข้าใจไหม พี่หนูยังไม่อยากแต่งงานแต่งเถอะ นะพรุ่งนี้ไปนัดบอดซะ หนูจะไปนัดกับใครละพี่ ไม่รู้ โอ้ยพี่บ้า นอน เฮ้ย เป็นอะไรของเธอนะฮะตานี่ดำเหมือนหมีแพนด้าเลยนะฉันนอนไม่หลับเป็นอะไร อืม บ้านฉันจะถูกยึดอะฉันต้องแต่งงานกับใครสักคนโอ้โหเหมือนในหนังซีรีส์เป๊ะๆๆเลยถ้าอย่างนั้นเธอแต่งงานกับพี่ชายฉันสิเดี๋ยวนี้ฉันนัดให้โอเคป่ะ บ้านฉันน่ะรวยพี่โคตรรวยเลยบอกให้จริงเหรออืม ถ้าเธอแต่งงานเรียกสินสอดสักสามล้านพี่เขาก็ให้ สามล้านก็ให้เหรออืมพี่เขาอะอยากมีเมียมากๆเลยนะช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร เป็นอะไรอะ สงสัยจะจุดจุดจุดอะไรอะจุดจุดจุดฉันกลัวแล้วนะ ไม่รู้ไม่ชี้ เธอไปละกันวันนี้นะ เดี๋ยวฉันจะนัดให้ เข้าใจไหมเดี๋ยวฉันโทรไปนัดก่อน อืม จุดจุดจุดอะไรอะ อะไรคือจุดจุดจุด เฮ้ยในที่สุดก็ได้มานัดบอดกับพี่สาว เอ้ยไม่ใช่สิฉันพูดผิด โอ้ยตอนนี้ฉัน ปวดหัวไปหมดละ ที่นี่เหรอ แล้ว เอ้า ฉันลืมถามเลย ว่าพี่ชาย แต่งตัวอะไรมาเนี่ย อืม ไม่เป็นไรหรอก ก็คงจะเป็น เป็น เป็นคนไหนล่ะในร้าน โอ้ยมีสองคน โอ้โห คงจะไม่ใช่อีตานี่หรอกมั้งเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ เจ้าชู้ตัวพ่อขนาดนี้ฉันไม่เลือกหรอกจะบอกให้ ต่อให้บ้านโดนยึด และฉันมีหนี้เป็นร้อยล้านฉันก็ไม่เอา ต้องเป็นผู้ชายคนนั้นแน่นอน ดูหน้าตา โห พอไปวัดไปวาได้ก็โอเคแล้วล่ะ สวัสดีครับ ผู้หญิงคนนี้เหรอที่เราจะนัดบอดด้วย โอ้โห ไหนแม่ แม่บอกว่าอ้วนเป็นหมูพะโล้ โอ้โห เป็นพยาบาลด้วยเหรอเนี่ย ถ้าฉันเจ็บป่วยขึ้นมาฉันจะได้รักษาฟรีดีมาก โอ้ยผู้ชายคนนี้เหรอเนี่ย หน้าตาก็ งั้นๆแหละ แต่ว่าจะช่วยฉันได้ แถมเป็นพี่ชายเพื่อนฉันต้องพูดดีๆซะหน่อยละ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อโบวี่นะคะ คนที่คุณนัดบอดด้วยคือฉัน โอ้โห คุณเหรอเนี่ย หน้าตาดีมากๆเลยนะเนี่ย คุณแต่งงานกับผม ผมจะให้สินสอดคุณ หนึ่งล้าน ล้านเองเหรอคะ อืม ผมจะให้สินสอดคุณหนึ่งล้าน แล้วก็ อืม เงินเดือนสัก สามพัน แต่คุณต้องทำงานบ้านทุกอย่าง ออกจากพยาบาลและมาอยู่บ้านเลี้ยงแม่ผมที่เป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็หลานอีกสี่คน อืม คุณรับไหวไหม เออ เลี้ยงหลานเลี้ยงแม่ แล้วออกมาทำงาน เงินเดือนแค่สามพันเนี่ยนะ อืม เยอะ หรืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้อีกเป็นห้าพันก็แล้วกันอยู่บ้านเฉยๆเองนะ ไม่ต้องมาทำงานพยาบาลมันเหนื่อย เฮ้ย จะบ้าตาย นี่เหรอ งกชิบเป๋งเลย ไม่เอาด้วยดีกว่า เออ ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าฉันเงินเดือนหลายหมื่น คิดว่าช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่ต้องง้อเงินเดือนห้าพันของคุณหรอกนะคะ โอ้ยมิน่าล่ะ ไม่มีใครจะแต่งด้วย ไปก่อนนะคะ ทุกอย่างอยู่ในสายตาของพระเอกของเรา เธอจึงเลือกนางเอกไว้ คุณ ใครคุณ คุณพยาบาลนั่นแหละ เรียกฉันเหรอเนี่ย ฮึมีบังอาจมาเรียกฉัน เอ่อ เรียกฉันเหรอคะ ใช่ คุณคือ โบวี่ ผมคือคู่นัดบอดของคุณ ชื่อว่า ไม่บอกดีกว่า คุณอยากจะแต่งงานกับผมไหม ผมจะให้คุณสามล้าน เงินเดือนอีกสามหมื่น บ้านรถ พอใจไหม โอ้โห สปอร์ตกว่าอีตาป้านั่นอีก เฮ้ย แต่ฉันเคยบอกไว้ว่าจะไม่เอากับผู้ชายคนนี้เพราะว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ แต่ว่าบ้านของฉันกำลังจะถูกยึด เพราะฉะนั้นฉันไม่มีทางเลือกจริงๆ ฉันไม่ได้แพ้ความหล่อนะทุกคน ฉันเลือกไม่ได้ อืม ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ขอเพิ่มเป็นห้าหมื่นได้ไหมคะ ห้าหมื่นเชียวเหรอ ค่ะ ห้าหมื่น โอ้ย ขอให้เถอะ อืม ผมให้คุณห้าหมื่นก็ได้ และคุณมาเจอผมพรุ่งนี้ เราไปจดทะเบียนกัน โอเค อุ้ย ทำไมมันง่ายขนาดนั้นล่ะคะ ผมต้องการภรรยาด่วนที่สุด อืมค่ะ อะไรกันเนี่ย ต้องการด่วนที่สุด เป็นโรค เป็นโรคร้ายใกล้ตายหรือเปล่า ก็ดีถ้าอย่างนั้นแล้วก็ <laughs> ฉันจะได้มรดก โอเคค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะที่หน้าอำเภอ โชคดีไปเราปลดหนี้บ้านได้แล้ว เชอะ เรื่องอื่นค่อยคิดกันแล้วกัน หืม อยู่ดีๆ ฉันก็ได้ตังค์สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ไป กลับบ้านไปนอนดีกว่า <laughs>